สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Velkommen til Wat Phra Dhammakaya Korsør Lystskov.
Som er et meditationscenter for indre fred i Danmark.
กว่า สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา พระพุทธศาสนาได้ถือกำเนิดขึ้นในโลก ซึ่งเป็นศาสนาที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องความจริงของชีวิต เพื่อให้มวลมนุษยชาติได้หลุดพ้นจากความทุกข์และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกว ประเทศเดนมาร์ก เป็นวัดในพระพุทธศาสนาและเป็นหนึ่งในสาขาของวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยมีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นศูนย์รวมใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ทั่วโลก ซึ่งท่านมีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ปรารถนาที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่โลกโดยสันติสุขภายในจากการปฏิบัติธรรมณ ประเทศเดนมาร์ก มีวัดศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายสองแห่ง ตั้งอยู่ที่เมืองยูสมินและเมืองโคเซอร์ วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกว ได้รับการอนุมัติให้เป็นองค์กรศาสนาโดยรัฐบาลของประเทศเดนมาร์ก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีชื่อว่า องค์กรพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกายในประเทศเดนมาร์ก วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกว ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์การสร้างวัดเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมให้กับชาวเดนมาร์ก และเพื่อเป็นบุญยสถานสำหรับการสั่งสมบุญด้วยการบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วัดตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันรื่นรมย์ ร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แวดล้อมด้วยทะเลที่สวยงาม จึงเป็นสถานที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา วัดมีการจัดปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อต้องการให้ทุกคนได้เข้าถึงสันติสุขภายในอย่างแท้จริง นอกจากนี้ วัดยังได้จัดการอบรมความรู้ในพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมชาวพุทธ และการปฏิบัติธรรมให้กับสถาบันการศึกษา องค์กร ชมรม สมาคม และชาวท้องถิ่นผู้ที่มีความสนใจอีกด้วย ทุกวันอาทิตย์ของต้นเดือน สาธุชนชาวไทยและชาวเดนมาร์กจะมาร่วมกันบำเพ็ญบุญด้วยการสวดมนต์ รักษาศีล ปฏิบัติธรรม ถวายภัตตาหาร ตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ และได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี ถวายปัจจัยไทยธรรม เพื่อเป็นการขยายงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสู่ชาวท้องถิ่นอีกด้วย ในภาคฤดูร้อน มีการจัดโครงการอบรมเยาวชนชาย ด้วยการบรรพชาเป็นสามเณร เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ นอกจากนี้ยังมีโครงการให้ชาวเดนมาร์กได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาและปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ด้วยการอบรมและอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรม ทางวัดได้จัดให้มีโครงการปฏิบัติธรรมระยะสั้น สามวัน และ เจ็ดวัน เป็นประจำทุกปี สมาธิคือความสงบ สบาย เป็นความรู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่ง ซึ่งมนุษย์สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตนเอง สมาธิเป็นของสากลที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อหรือศาสนาและไม่จำกัดเชื้อชาติหรือเผ่าพันธุ์ เมื่อมวลมนุษยชาติได้เข้าถึงสันติสุขภายใน ความรัก ความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงจะเกิดขึ้น สันติภาพโลกย่อมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกว ยินดีต้อนรับทุกท่านเพื่อเข้ามาแสวงหาสันติสุขภายในจากการปฏิบัติธรรมด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
อนุโมทนาบุญค่ะ Vi glæder os sammen over vores gode gerninger.
På gensyn.
สวัสดีค่ะ